เส้นทางนี้มานี่ไม่ได้มาจะมาทำคอนเทนต์หรืออะไรเลยนะคะเนี่ย คือมาแบบว่าเห็นมันมี GPS มาได้ก็เลยลองถามเขาดูว่ามาได้ไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นรถกระบะ 4 wheel มาได้ถ้ากระบะของพี่แบบขับ2แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าฝนมันก็มาได้อยู่นะ ก็เลยมาก็มาแล้วก็อย่างนี้เลย ก็จะสนุกสุดมัน เดี๋ยวคลิปนี้นะจะเก็บไว้ดูเป็นอนุสรณ์ <laughs> ป้ายตรงนี้นะคะ มันจะมีป้ายแม่ชาให้เลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ เราเดินทางมาถึง อีก12กิโลเมตรสุดท้ายนะคะใช้เวลาอีก26นาที เป็น26นาทีที่ยาวนานมากๆเลยอะ อันนี้จริงๆวิวข้างทางก็สวยมากเลยนะแต่ ไม่มีอารมณ์ดูเท่าไหร่ <laughs> ตอนนี้ก็ 5:30 แล้ว แต่มันน่าจะทันไปถึงก่อนมืดแหละตอนนี้เราก็เริ่มเห็นยอดดอยอินทนนท์อยู่ทางซ้ายมือแล้วก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วนะ แล้วเราก็จะไปกันต่อค่ะ11กิโลเมตร อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะถึงแล้ว โหแล้วดูร่องดิ ร่องลึกมากเลยนะเนี่ย เวลาขับต้องระวังมากๆเลยนะคะ10กิโลเมตรสุดท้าย ปอกุโจะ ไปถึงนะ ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ทำให้ข้าพเจ้าได้ไปถึง นี่เป็นเส้นทางที่แบบว่า จดจำมากๆเลยนะเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าอย่าหาทำ <laughs> อย่าหาทำเลยจะอ้อมก็อ้อมไปเถอะมันอ้อมอีกเป็นชั่วโมงก็อ้อมไปเถอะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าใครอยาก มากันหลายๆคันอยากจะมันๆก็มา โอ้ยพี่ขาเจอรถเก๋งข้างหน้าอยากบอกพี่จังเลยพี่อย่าไปต่อเลยพี่กลับรถเถอะนะเชื่อเถอะ อันนี้ก็บอกเขาแล้วนะคะว่าอย่าไป <laughs> ไปแล้วโหใต้ท้องเสร็จแน่เลยรถไฟฟ้าด้วย
เทสลาบอกพญา
ตอนนี้เราก็จะเหลืออีก6กิโลเมตรนะคะเริ่มเข้าหมู่บ้านแม่สาอำเภอแม่แจ่มแล้วสรุปว่าเส้นทางที่วิ่งมาเนี่ยก็คือว่าไม่ควรมาเลยนะคะเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาดูซิว่าปอกุโจจะมีทะเลหมอกสมใจเราไหม โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ใครไปแนะนำให้เขามา